ห่อตลอด
โอ้บ่อนของยานี่ไม่ได้ธรรมดาได้นี่นะ
ก็อาจสิติดร้านค้าสิแม่นอยู่แหละเฮาก็อาบน้ำอาบในเป็นสุดแล้วก็เฮาก็บ่เป็นหยัง
อันนี้นะคะ หลานชายที่จะบวช
เป็นแล้ว มันก็มีไปเฮาพัดปานนั้นดอกเว้ย
ตอนที่เป็นทหารก็ได้ไปที่วัดนาป่าพงนะคะ
2 เม็ด เม็ด 2เม็ดพุ่นแหละ
ย่าภูมิใจมากๆเลย
เป็นนั่นเลิกการค้าการเงิน
ที่หลานเข้าใจพุทธวจนะ
ดีขึ้นคือเก่า ฮะ
ต่อไปก็หวังว่าหลานจะ
มันก็จะสุดแน่อยู่แหล้วเนาะ
ปฏิบัติธรรม
มันก็จะลงแน่อยู่หั่นล่ะ
เพื่อตัวเองและผู้อื่น
พอพยุง ซุ่มอากันแล่นหาเงินเอ็ดก็เข้าขายเนี่ยเอ้า
ขายไปละมื้อนี้นะ
เฮ้อ
ขายอยู่บ่มื้อนี้
ขาย เอ็ดไว้แล้ว
เจอกันทุกวันนี้
เอ็ดไว้แล้วเมื่อมกหน่อไม้ก็มกไว้แล้วปลาก็โคไว้แล้วเมื่อนี้แล้วก็ไปผสมมันตักเตอสูงไปเลย
เอามาพร้อมหมดละ คือออกมาพร้อมแล้วไปเลยต้องกลับไปกลับมา
มาดูคุณยาย
ไปพร้อมเลยเนี่ย
เฮ้อต้องมือเป็นซะก่อนเดี๋ยวเขาสิว่าใหญ่อันนี้มันอัน พะลือ
ดูรอบๆนะคะ
มันแต่งโตมาอันนี้ก็สิว่า
ขณะนี้รอ
เมื่อเป็นเสื้อผ้าก่อน
เฮ็ดละโงกบ้านเฮาออกอยู่ว่า
ไอ้แม่ร้านเฮาโบกนี่กับเฮาก็มือคนนั้นแหละ เออ
เฮ็ดละโงกบ้านเฮาออกบ่
โอ้จักละว่าอ้ออยู่หันมีเห็นน้ำเขาดอก มีเห็นน้ำเขาดอก เห็นแต่เขาลงไล่ว่าอันโคกเขาแม่บักเม้นก็กระทิ่งก็เขาก็เอามาขายให้แต่คุ้งเขากุ้งเขา ยายกั้นยายเกยหมู่นั้นเขาก็หมดแล้ว
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
อืม